สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เหมือนเก่าเหมือนเดิม นี่แม่ยายเก่งมื้อนี้ มาลกต้นกาให้พี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้สิไปทางอุบลกับศรีสะเกษเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ทันได้แล้วดอกพักซะก่อน ก็มาแต่เช้าอยู่พี่น้องจ้าพุ่น มื้อนี้ก็ได้ กาเด้อนี่อันนี้ก็สิให้เบิ่งนี่ด้านนี้ด้านนี้ที่แม่ยายเก่งดำเริ่มติดแล้วพี่น้องจ๋านี่ติดแล้วจ้าเขียวแล้วนี่ อันแต่ว่าน้ำโซลาร์เซลล์บ่พอเด้อพี่น้องทั้งพุ่น ข้างโคกไว้โกโดเกเดอยู่พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่แต่เล็ดตูนข่อยแท้ ดำหน้าก็บ่แล้ว บ่มีน้ำจ้ะ รอน้ำรอทาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่กำลังเข้ามาอันเบิ่งคลิปแม่ใหญ่เก่งใหม่ๆผู้ใดสนอกสนใจต้นกล้าหอมสยามเด้อพี่น้องเด้อ กล้าหอมสยาม ต้นงามงามแข็งดีพี่น้องเป็นกีบเป็นกีบอยู่ อ่าบางท่านเพิ่นก็เอาไปแบบว่า ไปดำใส่อัน ใส่กล่อง หรือไปเฮ็ดอันแบบ บ่อปูนจังซี่แหมพี่น้องจ้าก็เฮ็ดบ่หลายจังซี่ ก็มีชุดน้อย ชุดน้อยก็มีชุดใหญ่ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นข้าวที่ว่าตอนนี้เป็นสายพันธุ์ที่ว่า มาแฮงเด้อพี่น้อง เป็นสายพันธุ์ที่ว่ามาแรง คนที่บ่ทันได้ได้เม็ดข้าวเม็ดสายพันธุ์อันหอมสยามนี่จ้ะ ก็มาเอาเบิ่งแม่ยายเก่งให้เบิ่ง อันลกไว้บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำก็เหลือหน่อยเดียว เวลาเฮาลกหรือถอนจังซี่ก็ได้เทียละต้นเด้อพี่น้องอย่ามันขาด อันเขาก็แตกกอดีดีๆพี่น้องจ๋าแล้วเบิ่งแหน่เบิ่งหากเขาหากเขายาวอีหลีเด้ ระบบรากเยอะ รากหลายเพิ่นบ่ล้มเด้อพี่น้องเพิ่นต้นแข็งหากหลายต้องนั่งล้างขี้ดินออกจากหาก อย่างดีบัดนี้เพิ่นแตกกอเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องท่านใดสนอกสนใจฟ้าวโทรหาแม่ใหญ่เก่ง เพราะว่าคันโดนไปก็ย้านกล้ามันมันแก่แฮงย้านบังไปจังซี้ เป็นหยังแม่ใหญ่เก่งค่อยขายกล้า แม่ใหญ่เก่งย้านกล้านี่ ย้านกล้าบังกล้าแก่เพราะว่า เจ้าของบ่มีน้ำสิดำคันแม่นว่ามีน้ำดำปานนี้เบิดแล้วพี่น้องบ่เหลือดอก เสียดาย เสียดายพันธุ์ข้าวเนาะพี่น้องตั้งใจอย่างคัก แต่แล้วฟ้าฝนก็บ่เป็นใจพี่น้องจ๋า ผู้ใดที่ทางใดที่เขามาเบิ่งที่เพิ่นมีน้ำมีท่าสนอกสนใจ เอ่อข้าวหอมสยามโตกานี่ ก็โทรหาแม่ยายเก่งเด้อจ้า เพราะว่าก็ส่งซุมื้อ พี่น้องโทรมาอยากได้แม่ยายเก่งก็มาลกให้แต่เช้าแล้วก็ไป กล้าออกยามกลางคืนส่งทางแฟลชเด้อพี่น้องเด้อ ส่งไปประมาณคืนหนึ่งก็สิเหลืองแหน่นิดหน่อย ก็ธรรมดาล่ะเนาะ พอเฮาไปอ่าไปดำนี่กล้าก็สิใบเหลืองเด้ เขาบ่ทันได้ติดอ่าไปไปไปดำมันก็สิต้องเหลือง มันก็อีกหลายมื้อสี่ห้ามื้อนี่เขาก็จั่งค่อย เขาก็จั่งค่อยเขียวแบบนี้ ที่แรกเขาก็เหลืองคือกันพี่น้องจ๋าพู้นหม้องใดที่เพิ่นแห้งๆเพิ่นก็เหลืองเพิ่นตั้งโตบ่ทันได้พี่น้องจ๋าแต่เพิ่นก็บ่ได้ตายดอก เขาก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ตายง่ายปานนั้นดอกแม่ใหญ่เก่งเสียดายว่าบ้านเจ้าของน่ะแล้งโพด ก็หลายท่านเนาะเพิ่นก็โทรหาแม่ใหญ่เก่งอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นรอฟ้ารอฝนคือกันเพิ่นก็อยากได้อยู่หลายเจ้าอยู่เดะเพิ่นอยากได้แบบ อยากได้ไปดำแต่ว่าโอ้ยอีหล่าน้ำแม่บ่ทันได้มีเลยรอน้ำก่อนแม่ใหญ่เก่งก็รอเลี้ยงเลี้ยงกล้าไว้ย้านย้านอั่นเพิ่นตายจั่งซี้นะย้านเพิ่นกระแด้งจั่งซี้ก็เอาน้ำโซลาร์เซลล์ลงมาไว้ซื่อๆพี่น้องก็ย้านมันแก่มันหยังไปจั่งซี้คันแม่นว่าแม่ใหญ่เก่งดำได้ก็คือสิบ่เหลือดอกพี่น้องจ๋าก็คือสิบ่ได้แบ่งปันแล้วจ้ะตอนนี้ก็ยังรับออเดอร์อยู่เด้อพี่น้อง นิดหน่อยก็มาโลดโทรหาแม่ใหญ่เก่งโลดจ้ะแบ่งให้กันสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามแม่ใหญ่เก่งเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้อง